แช่สกุชชี่เสร็จแล้ว เอ๊ะ เราเอาออกมากันเลย นี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lasita zeeza ค่ะเย่ วันนี้นะคะซีก็จะมาทำสกุชชี่แช่ตู้เย็นค่ะ อุปกรณ์นะคะคือนี่เลยค่ะ เป็นกล่องนะคะซีได้เตรียมมาไว้สำหรับใส่สกุชชี่ค่ะ เรามาดูสกุชชี่ที่ซีเตรียมมากันเลย อ่ะ ชิ้นแรกขนมปังค่ะ ชิ้นที่สองแก้วกาแฟนะคะนี่ ชิ้นที่สามเป็นตัวนี้เลยค่ะ จัมโบ้บันนะสโล ชิ้นที่สี่ชิ้นใหม่ล่าสุดนะที่เราเพิ่งรีวิวไป ชิ้นที่ห้าตัวนี้นะคะ ชิ้นที่หกนี่เลยแพนด้าบันสีฟ้า ชิ้นที่เจ็ดจะเล็กที่สุดเลยตัวนี้เลยนะคะ ปิดได้ไหม เอ๊ะ ปิดได้นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะเลยนะ แช่เลยค่ะ ในตู้เย็นเราอาจจะของเยอะไปหน่อยนะ แช่สกุชชี่เสร็จแล้ว เอ๊ะ เราเอาออกมากันเลย นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ สกุชชี่ที่เราแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่เลย เรามาเปิดดูกันเลยค่ะ แช่ไว้นะคะ ที่บอกไปว่ากลับมาจากโรงเรียนแล้วก็จะมาอัด เย็นมาก ชิ้นแรกเป็นนี่ละการแพนด้า ดูความ slow โอ้โห slow ขึ้นนะ ดู slow นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะ ตัวใหม่ลืมรีวิวไปอ่ะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ละกันตามแผน slow slow มากเลยตัวนี้ ธรรมดามันก็ slow อยู่แล้วแหละ อ่ะ ชิ้นเล็กที่แถมไป ก็ slow นะแต่ไม่มาก ก็มากแหละ เย็นเลยตรงนี้ ต่อมาตัวนี้ค่ะ โอ้ไม่ slow นะ เพราะว่าของเก่าก็ไม่ slow อยู่แล้ว slow นิดนึง ต่อมาค่ะ นี่ชิ้นนี้กันเลย โอ้โห slow ด้วย ดูข้างหลัง เห็นไหม อันนี้คือพ่อหนูเปิดเพลงนะคะ นี่เห็นไหม ต่อมาชิ้นสุดท้ายนี่ สโลว์มาก เห็นไหม ยังไม่ขึ้นเลยเลย นี่นะคะ เต็มเลย ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวสกุชชี่แช่ตู้เย็นของซีค่ะ ก่อนจบนะคะซีมีข่าวมาแจ้งนะคะ ข่าวที่จะมาแจ้งก็คือนี่เลยค่ะ มีพัสดุจากเซยาช็อปที่เราสั่งมานะนี่ค่ะ ก็ ไว้เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีวิดีโอที่ซีรับคำท้าจากเพื่อนก่อนนะคะ ที่ต้องพูดยายกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยรสยานะคะซีก็จะมารับคำท้าเนาะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี่นะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับการรีวิวสกุชชี่แช่ตู้เย็นค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่